เขตปกครองตนเองทิเบตทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม นับตั้งแต่การประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ สิบแปด หรือ ซี พี ซี ในปี สองพันสิบสอง ถือเป็นบทใหม่ในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าร่วมกันของทางรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่น คณะทำงานจากมณฑลเจียงซูลงทุนมากกว่า เก้าสิบ ล้านหยวน หรือ สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการสร้างเขตสาธิตการเกษตรสมัยใหม่ในเมืองลาซา ที่นี่มีการอบรมแปรรูปกุหลาบ ทำไวน์ และโรงเรือนอัจฉริยะกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมามีโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลจีนและหลายภาคส่วนกว่า หกพัน โครงการ ที่ช่วยพัฒนาทิเบตในหลายด้าน ทั้งอุตสาหกรรม การเกษตร ปศุสัตว์ การท่องเที่ยว ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชน และทำให้ชาวบ้านกว่า สองแสนสามหมื่น คน หลุดพ้นจากความยากจน นอกจากนี้รัฐบาลจีนยังจัดสรรบุคลากรกว่า แปดพัน คน อาทิผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์และการศึกษาลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายให้ชาวทิเบตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น